ผู้กำกับพญาไทเปิดปากแล้วรับเห็นหน่องยิงสารวัตรแบงค์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทยอมให้สัมภาษณ์สื่อแล้วโดยบอกว่าการให้ปากคำในวันนี้ การที่มีคำถามว่าได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ถูกยิงนั้นที่ไปถึงโรงพยาบาลได้มีตำรวจขับรถให้ซึ่ง ที่ไปถึงช้าเพราะว่ามีการหลงทางซึ่งมีกล้องยืนยันที่จับภาพได้อยู่ไม่นานคือแปดนาที โดยตัวเองนั้นนั่งอยู่ในงานตามจุดที่เห็นซึ่งการให้การช่วยเหลือได้บอกว่าให้ลูกน้องน่ะไปช่วยสิว ซึ่งน้องเอียงตัวไป แล้วก็มีตำรวจขับรถมารับและมาจอดรอที่หน้าประตูขอชี้แจงว่าที่ขับรถออกไปกับหญิงสาวไม่ใช่ตนเองนะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้จะมีปัญหาโดยยอมรับว่าเห็นหน่องนะเป็นคนลงมือยิงห้านัดพักสองนัดรวมเจ็ดนัดซึ่ง ประมาณนัดที่ห้าถึงเห็นปืนว่าเป็นปืนกล็อกนัดแรกไม่ชัดเจนว่ายิงขึ้นฟ้าแต่ใครเป็นคนสั่งนั้นอยู่ในคำให้การแล้วขอไม่พูดส่วนปืนของตัวเองได้มีการนำมาแต่เอาไว้ในรถซึ่งก็มีการโดนเล่ากันแต่คำพูดขอไม่พูดเพราะว่าให้การไปแล้วส่วนคนขับรถให้ผู้กำกับพญาไทซึ่งได้เดินทางมาด้วยในวันนี้ซึ่งสื่อได้พบตัวเป็นครั้งแรกโดยได้หยุดนิ่งให้สื่อถามในระยะสั้นๆแต่ไม่ขอตอบคำถามใดๆก่อนจะขอตัวเดินออกไปอย่างเคร่งเครียดซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำเพิ่มเติมหลายชั่วโมงแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ขอขอบคุณสยามนิวส์